มาเปล่ามาเปล่าว้าวนั่นอีกฝูงหนึ่ง กลับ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 
จระเข้กำลังจะมาแล้วเด้อ
โอ้
จระเข้กำลังจะมาแล้ว
ว้าย
จระเข้มาแล้ว
จระเข้ไม่เมสิ
น้ำเขียวเขียว น้ำสี น้ำสีขาว น้ำสีขาว ป้าใจมันน้ำสี ป้าใจ มันไม่มีตัวอะไรแค่มันไม่มีปลาฉลาม เขาจับไปแล้ว